เพราะ
มันช็อตอ่ะ
ไอเนี้ยจะไม่แบวไอนี่จะเป็นแบบไอนี่จะเป็นแมนแมนเออห้าวๆพอทำแบวปุ๊บตกใจช็อกฮะ
ห้าวห้าว ไม่
ฮะ
ไม่เพราะแบบบางทีเราอาจจะแบบ straight เกินอ่ะเข้าใจปะแล้วหลิงก็รู้สึกว่าคำว่าอีอีมันทำให้ ทุกอย่างมัน
มันดูให้ทุกอย่างมันดูไม่ตรงมันดู
เออ
ดู soft ลงอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็
ไม่แรงเกิน
เออ
แบบอีอี
เออตัดเลี่ยนใช่ไหม
เออตัดเรียนใส่
เช่น วันนี้อากาศร้อนอีอี
อีอีเออ มันก็ดูดีขึ้นปะ
ดูไม่เหวี่ยงแล้ว
อีอี
ดูไม่เหวี่ยงทันที
เออ
ใช่
วันนี้ร้อนอ่ะ
Oh very hot อีอี
Speak Spanish.
Oh today is very hot อีอี
What's
เออมันดูแบบ
อีอี
soft ลงนิดนึง เออ
อะไรคือ Cherry on top อ่ะ เปิดดิ Cherry on top. What is Cherry on top?
คืออะไรอ่ะ
เพลง The song Cherry on วุ่นวายสุข In the fan love you หลิง
เธอเปลี่ยนภาษาตรงไหน
I need a doctor เห็นนี่ไง ไอ้รูปโลก
เป็นไงบ้างหลังจากดู EP เมื่อคืนแล้วมีอาการ EP 4แล้วมีอาการอะไรบ้างคะแต่เหมือนจะไม่ค่อยมีอ๋อคือวันนี้วันอะไร
EP 4 วันนี้
วันนี้วันอังคารปะ
วันอะไร
วันนี้วันอะไร
วันนี้วันอังคาร ทำไมอ๋อ
เขาทำงานกัน ก็เลยไม่มีคนไทยปะ
ใช่ ใช่ก็มีคนไทยนะไหนคนไทย
ก็หลิงเห็นแต่ภาษาอังกฤษอ่ะ
นี่เห็นไหม คนไทยส่งเสียงหน่อยค่ะคนไทยส่งเสียงหน่อยค่ะใครเป็นคนไทยบ้างคะ
ดูแบบมีภาษาอังกฤษ
เชอรี่อะไร
Cherry on top
Hi
Cherry on top
อันนี้เหรอนิวเนี่ยนะ
Interfan Interfan นี่ไงคนไทยค่ะ
เออ อ๋อ เอาเป็น เป็นเพลง
หัว ไอ้นี
Girl Group
่
Girl Group ฟิลิปปินส์
อันนี้เหรอ
Rice Cherry on top ใช่อ่ะเปิดเอาใจเขาหน่อย
โอเค
เออ
คืออะไรอ่ะ
เป็นnew girl group from Philippines, right?
อ๋
New song เหรอ
ใช่
อ
Cherry on top
แล้วก็อะไรอีกอ่ะ แล้วปกติ เบส
คนไทยเต็มเลย
ครับ
ไลฟ์ต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
ขายของอย่างเดียว
เบสขายของได้เป็นแสนเลย
อ๋อคือมีไว้ขายของ
เอ อ หล่อนโพสอยู่แหมทำไม
บานานะ บานานะ เข้าห้องน้ำ
ใครอยากเห็นพี่หลิงเต้นปะ
อย่าเข้าห้องน้ำห้องน้ำอยู่นี่ เข้าไหวใช่ไหม
เข้าได้ห้องน้ำ
เข้าตรงนี้ป้าหรือว่าแวะปั๊ม
ตรงนี้เข้าได้ฉี่ได้แต่ว่าอึไม่ได้นะ
อ๋อไม่
แวะปั๊มไหมล่ะ
เป็นไร
ถ้าชิงช่องได้
แค่ชิงช่องเฉยๆ
ไปฉี่เดี๋ยวฝากไว้กับเบสคำสิง
From Philippines เฮ้ยมีมาจากฟิลิปปินส์เยอะมากนะ
ไม่แต่ถ้าพี่จันจิไปก็คือเงียบเลยนะไลฟ์อะ
นี่ ฮะไปไหน
ทำไมอ่ะ
เอาก็ไม่มีใครพูดเก่งไง
ตอนนี้เก่งสุดพี่จันจิพูดเก่งสุดโหคนดู เท่าไหร่อ่ะ
9,000 จะ 10,000แล้วนะ
9,000 จะ10,000แล้วนะ
Yeah, the cherry on top. She already listened the cherry on top.
It's famous in Philippines. Yeah. Love it, love it. Cherry on top.
Go with me.
พี่หลิงอย่ามาใกล้เขิน
ถ้าจะขนาดนี้ จะหมด
<laughs> บ้า
ถ้าจะขนาดนี้แล้ว
กินข้าวยัง
กินแล้ววันนี้กินแจ่ววันนี้ได้กินแจ่ว
เบสพากินแจ่ว
กับข้าวเหนียวกับไก่ทอดซึ่งอร่อยมาก
อาหารอีสาน
อร่อยมากค่ะ
อีสานฟู้ด
อีสานฟู้ด
อยากให้เบสขายค่ะ
one of my favorite เนาะ
แม่บ้านทำอร่อยมาก
เก็บไว้เก็บไว้เก็บสุดไว้ ด้านนี้คืออะไรอ่ะหัวใจอ่ะเขาเขียนว่าอะไรเข้าร่วมทีมขอนแก่น
ใช่มันก็จะ
ของฉัน
ของแกเออ Anyone from Philippines say hi. Mabuhay everyone. If you from Philippines.
Mabuhay Mabuhay ฟิลิปปินส์
เอยเอยเอย
Hi
ฟิลิปปินส์เยอะมาก
โอ้ฟิลิปปินส์เยอะมาก Mabuhay Mabuhay
ทำไมมันไม่ค่อยขึ้นคอมเมนต์ป่ะมันเหมือนขึ้นคนเข้าส่งสติ๊กเกอร์มากกว่าป่ะ
เออ มันขึ้นเว้ยแต่มันน่าจะแบบ
ไม่แต่ว่าเวลาหนูไลฟ์คอมเมนต์มันจะ delay ไม่ก็ขึ้นไม่ครบ
เออใช่ใช่ใช่
จริงเหรอมันขึ้นไม่ครบด้วยเหรอ
มันจะช้า มันจะช้า
TikTok
I love TikTok.
I love TikTok.
Yes.
TikTok
Only.
TikTok มันช้า แต่ก็ love you
เอ๊
<laughs> ช่วยให้มันเร็วขึ้นนิดนึง จะได้อ่านโค้กไง
พี่หมอ
ครับ
เราป่วยฉี่
พี่หมอเหรอพี่หมอวันนี้พี่หมอแบบวันหยุด
เอ้ยมันต้องหมุนซักโครกซักโครกว่ะ <laughs> ชักโครก
สักโคก โคก
ซักโครกหมุนซักโครก
ชักโครกพี่สาว ต้องหมุนชักโครกอันนี้ก่อน
หรอไหนอะขอชมหน่อยได้ไหม
มันจะเป็นแบบชักโครกเก็บมันจะต้อง
อ๋อ
จริงไหม
เหรอ
ใช่ใช่แล้วก็โอ๊ตบอกว่าตอนที่ฉี่เสร็จอะกดชักโครกต้องเอาอย่างนั้นลง
โอ้ยอยากลองเข้าอ่ะ ไม่เคยเข้าห้องน้ำ
ขับช้านิดนึงนะคะเข้าห้องน้ำกันอยู่ขอบคุณค่ะ
ไม่เคยเข้าห้องน้ำรถบ้านอ่ะ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ได้ลองหมดอ่ะ
ชิงเจ้า
นี่ตรงนี้ มันเปิด อันนั้นได้ดูดาวขึ้นบนหลังคาได้ rooftop ได้
หลิงชอบดูดาวมาก
วันนี้เดี๋ยวพาดู
หลิงชอบดูดาวมาก
จริงเหรอ พออยู่ด้วยกันสองคนก็คือเงียบไปเลยค่ะ
ก็คือเงียบไปเลยดีแล้วที่วันนี้เอาเจมา
ใช่ ถ้ามาสองคนก็คือ
มาสองคนก็คืออ๋อเมื่อกี้เราทำเราก็ยังคุยกันอยู่ว่าแบบ ทำไมถึงทำ YouTube นู่นเนี่ยหลิงว่าหลิงก็แบบ
อยากทำไหม
มาหลิงพูดไม่เก่งอ่ะ
นี่ไงทำกับหนูนะหนูพาทำ วางวาง
วางวางวาง
เดี๋ยวพี่สาวเมื่อย
ขอบคุณนะ
ได้ไหม หมวกใครไม่รู้หมวกพี่ปะ
หมอกเจปะ โอ้ เออ เราจะ
โอ้ย วางบ่ได้
อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ
เขาอยากลองเข้าห้องน้ำ
เอาดิ
พี่สาวสอนพี่หลิงหลิงอันนั้นด้วย ดึงตรงชักโครกอ่ะ
หาคอนเทนต์กลับมาจะทำอะไรสักหนึ่งอย่าง
มาคุยกันก่อน หลิงหลิง is going to toilet นี่เข้าดิสนีย์โอเค
Into toilet.
Talk to us first because she want to take a piss.
ดอมยังไม่ได้ทำเลยเพลงนี้เหรอเป็นเพลงก่อน
Hi, I'm Janji. I'm half Philippine, so Mabuhay everyone. Ning Ning is in the toilet now, waiting for her. Just a moment, please. จะได้ดูเที่ยวในแอปแดงวันที่เท่าไหร่คะ
อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้า วันที่เท่าไหร่
Next week อ๋อไม่ยังไม่แน่ใจเลยต้องให้พี่ตรวจกันอีกอะ
อ๋อโอเค
Next week
Next week.
เราต้องตรวจกันก่อนนะคะ ก่อนลงนะคะ
พี่หมอ ไอพี่หมอ พี่หมอ is in the toilet.
ฟังเพลงอะไรพี่สาว
ฮะ
ฟังเพลงอะไร
อะไรก็ได้เลยเลย ไม่ค่อยฟังเพลงชอบฟังคนอื่นเปิด You guys are so lovely. Thank you. Half Pinoy, yeah. Half Pinoy. My mom is Philippine. My dad's Chinese in Thailand. ฮะ
เพลงเกาหลีแหละ
เกาหลีก็ได
Korean song only.
้ Korean song only. She's my sister. Younger than Ling Ling but look older <laughs> because her look mature.
Yes, hi everyone.
She
อะไรหนูก็เด็กอยู่ค่ะ
ก็บอกว่าดูโตค่ะ
ก็ดูเด็กค่ะ
ดูเด็กเออ
มาแล้วเขามาแล้ว
But pretty. She's
ไม่ใช่
coming.
ไม่อยาก
พี่จีมาพูดในไอจีบ้าง
เมารถ ไม่เมาไม่เมา
แอปม่วง อย่าพูดชื่อแอป เดี๋ยวโดนบล็อก
บอกโดนบอกอยาก I love TikTok.
ยังยังยัง I love TikTok.
I love TikTok.
I love TikTok. I love TikTok.
เฮ้ย แล้วเราใส่รองเท้าสีดำเหมือนกันหมดเลยอะ
จริงเหรอ
ให้ดูให้ดู Fit check, fit check, fit check, fit check is a fit foot check, foot check. โอ้
จิก
เธออยากจะmove to another application ไหม application ไหม